สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและลูกค้านะคะ กลับมาเจอกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่จะนำเสนอนะคะ รีวิวให้ลูกค้ารับชมกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยลูกค้าหารถนะคะ เดินทางกลับบ้านในช่วงสงกรานต์เป็นจำนวนมากเลยนะคะ คันนี้ก็น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ในเรื่องของตัวสมรรถนะนะคะ แล้วก็ความจุความกว้างนะคะของตัวรถนะนะคะ
และวันนี้
ก่อนที่จะไปรับชมการรีวิวกันนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะอ่ะไม่พูดมากให้เสียเวลานะคะสำหรับคันนี้ที่เห็นกันนะคะ เป็นรถ Honda นะคะ City นะ หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบหก นี่เองนะคะ สภาพรถคันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะสำหรับราคาตั้งขายของเรานะคะ เราตั้งขายกันที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รถคันนี้สามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มๆล้นๆเลยนะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถแบบฟรีดาวน์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะคะอ่ะเบื้องต้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวดอกเบี้ยเนาะดอกเบี้ยที่เริ่มต้นนะคะ ก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ ผ่อน สี่ ปี ห้า ปีนะคะ ดอกเบี้ยก็ลดหลั่นตามจำนวนนะคะอ่ะเริ่มกันที่ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็ตกแต่งด้วยตัวโครเมียมแน่นๆแบบนี้ตรงกลางแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นทะเบียนนะคะ ห้ากไก่รอเรือ หกเจ็ดเจ็ดสาม ได้ทะเบียนนี้ไปเลย ในส่วนของตัวดวงไฟนะคะ ก็ มากันเต็มๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ดวงไฟเนี่ยทำความสะอาดขัดให้อย่างใสเงาวับเลยนะคะ คันนี้มีการปรับสภาพให้เรียบร้อยนะคะ แต่ก่อนที่จะมีการปล่อยรถออกไปให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีการ ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขัดเคลือบฆ่าสีฆ่าเชื้อโควิดให้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของของเหลวเนี่ยเราดูแลให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ในส่วนของตัว Honda City คันนี้นะคะ โฉมเขาออกจะออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเนาะ รถคันนี้มาแบบโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมกับสีแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าจ๋า ล้อแม็กนะคะ ก็เป็นล้อเดิมนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กจาก Honda นะคะ ยางที่ลูกค้าได้ไปนะ จะเป็นยางมิชลินนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ สัปดาห์ยางนะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ปีสิบเก้า ดอกยางยังเหลือๆใช้งานได้อีกเป็นปีๆนะคะ ในส่วนของตัวโช้คนะคะ ไม่เคยตัดต่อตัวโช้คเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะ อาจจะมองเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต จับภาพนิดนึงนะ มองไม่ค่อยเห็น อ่า นี่นี่นี่ โช้คเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋า สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่รักษาดูแลง่ายค่ะ ไม่เก่านะคะ ในส่วนของตัวข้างแก้มนะคะ ก็ติดไฟมาให้นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะลูกค้าเป็นสีเดียวกันกับบอดี้มาพร้อมกับตัว เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไฟสิ ตอนแรกนึกว่าเขามีการซ่อนไฟนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีการซ่อนไฟมาให้ จะเป็นไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงข้างแก้มแบบนี้ มือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกันนะกับตัวรถ คันนี้มีการติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ รอบคัน ยางลูกค้าได้ยางปีเดียวกันไปทั้งสี่เส้นนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะคะ ลูกค้า ตกแต่งไปด้วยโครเมียมนะคะ อยู่ตรงคิ้ว อ่ะ สวยๆเลยนะ คันนี้นะคะ ไม่เห็นริ้วรอยเลยนะ เท่าที่มองด้วยตานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ แอล อี ดี เสริมมาด้วยไฟทับทิมนะคะ แบบนี้เลยนะ ตัวอักษรนะคะ ไอ วี Tech อยู่ครบทุกตัวนะคะ ไม่ตกหล่นนะคะ โลโก้ Honda เนี่ยก็ยังเป็นโครเมียมใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยขีดแต่อย่างใดนะคะ มาพร้อมกับตัวรุ่นนะคะ City ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สมรรถนะก็ดีเยี่ยมด้วยนะคะ ในในส่วนของ Honda เนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ ในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็นิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะ เปิดมานะคะ ภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะ สีดำทั้งคันเลยนะคะ ให้อารมณ์ดุเท่แต่เขายังมีการตัดสลับนะคะ ตัวเบาะให้เป็นสีเบจให้อารมณ์ soft ลงมาหน่อยนะคะสำหรับตัวเบาะของเขานะคะ แผงประตูเนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีการตกแต่งด้วยตัวสีเบจเช่นกันนะคะ ในส่วนของพวกปุ่ม central lock ก็คือจะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ลูกค้าปรับเลื่อนกระจกตรงนี้เลยสบายๆข้างมือนะคะ มือจับนะคะ เปิดประตูเนี่ยเป็นสีดำเงาๆแบบนี้นะคะ นี่มีตัวซับเสียงซับลำโพงให้ แล้วก็มีลำโพงอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ในส่วนของช่องเก็บขวดน้ำนะคะ ก็อยู่ด้านนี้เลยนะ ในส่วนของบานประตูนะคะ บานประตูเดิมแท้จากโรงงานนะคะลูกค้าจ๋า สวยๆเลยนะ คันนี้นะ บอกเลยว่าได้ไปก็คือคุ้มๆนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ตั้งขายราคาไม่แพงด้วยนะ ในส่วนของตัวอ่า Honda City นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าขายเป็นมือหนึ่งมือสองหรือเอาไปขายต่อเนี่ยก็ยังได้ราคาอยู่นะคะ ราคาไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตก็หัวน็อตเดิมนะคะ ฝาประตูบานพับใดๆก็คือแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีค่อนข้างที่จะสุภาพดูแรงรักษาง่ายนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะ เขามีโหมด Eco มาให้ด้วยนะคะ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ด้านนี้เลยนะ อ่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ มีการตกแต่งด้วยเมทัลลิกแบบนี้สวยๆนะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์เนี่ยเขามีการเล่นลูกเล่นนะคะ เป็นสีสีน้ำเงินนะ เรืองแสงออกมา แล้วก็มีซ่อนสีเขียวอยู่ด้านในด้วยนะคะ ถือว่าก็เป็นอีกแบบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้ดูสะดุดตานะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงก็เล่นได้เป็นโหมดพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ เอ็ม พี สาม ได้ปกติเลยนะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบแมนนวลนะคะ ปรับได้ สี่ ระดับด้วยกันนะคะ เกียร์เป็นเกียร์แมนนวลเช่นกันนะคะลูกค้า มือเบรกอยู่ด้านซ้ายมือนะ บริเวณคอนโซลเป็นสีดำนะคะ แอร์แบ็กเขาจะมีให้ตรงนี้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งจุด เก๊สำหรับใส่เอกสารนะคะ อยู่ด้านนี้ เขามีการตกแต่งด้วยตัวเมทัลลิกตรงนี้มาให้ ม่านบังแดดก็มีกระจกให้ปกติเลยนะคะ สองฝั่ง ฝั่งผู้นั่งไม่มีกระจก เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็ อ่ะ นี่ค่ะ ให้ดูกันที่หัวน็อตนะ หัวน็อตยึดฝาประตูนะคะ ใดๆก็คือเดิมๆเลยนะ Honda นะคะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็เป็นในส่วนของการขับเคลื่อนนะคะ พวกสมรรถนะใดๆเนี่ย เวลาขับไปเนี่ย รถค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆนะคะ แม้ว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ก็แล้วแต่นะคะลูกค้า เครื่องยังคงนิ่งอยู่ ขับผ่านรถสิบลงสิบล้อนี้ไม่แกว่งไม่ขยับเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องขนาดกลางนะ ซีดานขนาดกลางคันหนึ่งนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สอยคันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยเบาะเขานะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยเลยนะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีแตกรอยงานะคะ แล้วก็มีรูสำหรับระบายความร้อนให้ด้วยนะคะ นั่งได้ประมาณ สองสาม ท่านนะคะ ไม่เบียดนะ อ่ะ ความสูงนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะคะ สำหรับตัวภายในของรถเขานะ แล้วก็ตรงนี้เขามีช่องสำหรับเก็บแก้วน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ มียางรองนะคะ ให้ด้วยนะ ทั้งสองที่เลย มาดูต่อนะคะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ดูกันในส่วนของตัวหัวน็อตยึดนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะ ฝากระโปรงท้ายเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ เดิมๆเลยนะคันนี้ รายละเอียดเดิมๆสวยๆเลยค่ะ คันนี้เติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ขับรถออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย พื้นที่ใช้สอยเยอะด้วยนะคะ แล้วก็เขามีพวกตัวยางอร่อย ยางอะไหล่ ยางอร่อยวะ อุปกรณ์นะคะ เครื่องมือแม่แรงมาให้ครบถ้วนนะคะ ตัวซีลยางมะพร้าวนะ อ่ะ ซีลเดิมๆนะคะ ยังคงอยู่นะคะ กว้างขวางนะสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์นะสำหรับลูกค้าที่มองหารถอยากที่จะกลับต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าคันนี้ถือเป็นอีกคันที่น่าใช้มากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่อง Honda i-VTEC นะคะ ตัวเครื่องสภาพเดิมแท้นะคะ เครื่องไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะ เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีรอยมันรอยเยิ้มออกมาแต่อย่างใดนะคะลูกค้า สวยๆเลยนะคันนี้นะคะ ตัวน็อตแก้มขวานะคะ ก็ไม่มีรอยหมุนรอยขยับนะคะ น็อตฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีรอยหมุนรอยขยับเหมือนกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะ ในส่วนของตัวแผ่นป้ายมอกนะคะ ยังคงอยู่ ชัดเจนนะคะ หัวน็อตนะคะ แก้มซ้ายนะ รถของเรานะคะ เช็คประวัติได้ทุกคันนะคะ ลูกค้า ประวัติเข้าสู่ทุกคันนะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาชมนะคะ รายละเอียดของรถ Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ราคาขายนะคะ เราตั้งกันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ขนาดนี้บอกเลยว่าเรามีการเช็ครอบทุกระยะนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนของตัวเลขไมล์เลยนะ เพราะว่ารถส่วนมากที่เราคัดเข้ามานะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ สอดส่องดูแล ให้ทุกคันเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าแค่มีรายได้เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สามารถออกรถคันนี้ได้เลยคนเดียวโดยไม่ต้องมีผู้กู้ร่วมนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ประกอบอาชีพอื่นๆนะคะ เรารับทุกอาชีพเลยนะ ขอให้อาชีพของลูกค้าเนี่ยมีแหล่งที่มาของรายได้ตรวจสอบได้ชัดเจนนะคะ มีเอกสารให้เราตรวจสอบนะคะ เรายินดีบริการนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่แจ้งเข้ามานะคะ โทรเข้ามาหาหนูเล็กที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นให้ถึงหน้างานเลยนะคะ ไม่พอนะคะ ถ้าเกิดว่ารถมีการอนุมัติผลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีบริการรถสไลด์จะส่งให้ฟรีเลยนะ ทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะคะ เราไปส่งให้ถึงหน้าบ้านไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มๆฟรีดาวน์กันไปด้วยนะ อ่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ตามที่เรียนแจ้งในทุกๆคลิปเลยค่ะ ลูกค้ารบกวนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพราะแต่ละวันหนูเล็กมีการอัปเดตวิดีโอคลิปไม่ใช่แค่เพียงรถซีดานนะคะ รถทุกประเภทที่เรามีนะคะ รถอีโก้คาร์ซีดาน กระบะนะคะ รถครอบครัวนะคะ มีหมดเลยนะ ลูกค้าสามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอล่างๆของหนูเล็กได้เลยนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกสรรอย่างครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่กำลังมองหารถอยากจะเอารถกลับบ้านช่วงสงกรานต์นี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ